สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สาว สาวเอ็ด สาวสองโต
The bear here.
มีสามเป่า
Uh, it's too much to squirrel. My goodness.
โอ้บนบางกระตำลอยประบาดบลา
เอาก็สบายดีเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้เนาะโอ้คลิปวิดีโอนี้มาไกลอีหลีพี่น้องเอ้ยฮ้อนพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้อ่าเช่นเคยเนาะพบกับช่อง BN SAOLAO เช่นเคยเนาะอ่าก็ถือว่าจะเข้าป่าหากินเช่นเคย แต่ว่ามื้อนี้เนาะจะพา เอฟ ซี ทุกท่านอ่าไปหากินอ๋อไกลที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ทางอ่าตอนนี้ก็คือว่าเราอยู่ทะเลทรายแห่งหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่า ยู เอส เอ นั่นเอง โอ้โห บรรยากาศตอนนี้เดี๋ยวฮ้อนพี่ลึกเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่คืออยู่ที่เฮาเคยหากินเนาะถือว่ามื้อนี้มาไกลพี่น้องเอ้ยอ่าถือว่าผ่านทะเลทรายผ่านภูผาอู้สุดยอดถือว่าตอนนี้เฮาก็อ่ารอท่าทีมงานเนาะถือว่าท่าทีมงานถือว่าเขาพี่ไอเพิ่นเนาะจะมารับอ่าจะเอารถไปรับแล้วก็ข้ามผ่านทะเลทรายพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปหากินพี่น้องไปอ่าทำการไปหากระหอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าอยู่ทางประเทศสหรัฐอเมริกานี้เขาเจ้าจะเปิดเป็นช่วงอ่าฤดูเนาะเป็นฤดูออกล่านะฤดูนี้ก็เป็นถือว่าฤดูออกล่ากะพี่ไอเพิ่นก็ประสานหานะว่า บี เอ็น เองก็ได้อ่าประสานหากับพี่ไอเพิ่นทางสหรัฐก็เลยว่าได้ขึ้นเครื่องบินพี่น้องเอ้ยข้ามไปอ่าหากินที่สหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ้ยโอ้ไกลที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนตัวนี้นะพี่น้องโอ้อยู่กลางทะเลทรายพี่น้องเอ้ยฮ้อนอีหลีอ่าเป็นจังได๋ก็ฮับส้มก็ฮับเบิ่งกันเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเฮาอ่าไปหากินอยู่ที่อ่าประเทศลาวเฮาเนาะก็อ่ามีประเทศลาวประเทศไทยอ่ากัมพูเชียอินเดียก็ถือว่าอาซีเฮาเนาะทวีปเอเชียเฮาก็ถือว่าคล้ายๆกัน แต่ว่ามาหากินอยู่ทางอ่าสหรัฐอเมริกาถือว่าทางเออโรปนี่ก็ถือว่าครั้งแรกพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นถือว่านี่อู้ทะเลทรายพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยอากาศเป็นจังได๋จะมานหรือบ่มานถือว่าภูมิประเทศอากาศจะเป็นแบบใดเนาะก็ไปเบิ่งเนาะว่าจะคืออยู่ทางอาซีเฮาบ่เนาะถือว่าเฮาจะมานหรือบ่มานเป็นจังได๋เฮาก็ลุ้นๆไปนำกันพี่น้องเอ้ยโอ้หลายพี่น้องเอ้ยอาทิตย์แล้วนี่เขาเจ้าไปหากินมาแล้วโอ้เขาว่าหลายแล้วก็ติดต่อหา บี เอ็น บี เอ็น ก็ได้ก็บินข้าม อ่าต่างประเทศเลยมื้อนี้นะโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเอาเป็นจะได้จะมันหรือบ่มันเฮาก็รับชมแล้วก็ให้กำลังใจไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาก่อนจะชมคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ก่อนอื่นเนาะก็ขอขอบอกขอบใจที่ว่าการเดินทางครั้งนี้ก็ทางซ่องซักจึกแซนแนวเนาะถือว่าโอ้โหพี่น้องเอ้ยเพิ่นช่วยกันเดินทางถือว่าข้ามทวีปเลยพี่น้องมื้อนี้นะโอ้ใส่ใจสมควรเนี่ยถ้าว่าเป็นอ่าเงินหรือว่าเป็นทุนฮอนของ บี เอ็น เองก็อาจจะบ่พอเนาะถือว่าการเดินทางครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการอ่าช่วยเหลือจากซ่องซักจึกแซนแนวเนาะเพราะว่าเพิ่นได้ช่วยอุปกรณ์อ่าอาหารอ่าปียนต์หรือว่าทุกอย่างก่อนจะอ่ามาฮอดที่ว่าสหรัฐอเมริกาได้ก็ซ่องเพิ่นเป็นผู้อ่าให้กำลังใจเนาะถือว่าซ่องนี้ก็เป็นซ่องที่ว่าเล่าประวัติศาสตร์พี่น้องเอ้ยอ่าว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ลาวไทยทั่วทุกทวีปของอ่าโลกเฮาเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าอ่าทุกคนและก็ทุก เอฟ ซี ก็อยากขอขอบใจเนาะทางซ่องซักจึกแซนแนวเนาะก็ถือว่าฝาก เอฟ ซี ของเฮาเข้าไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเพิ่นเด้อเพิ่นให้กำลังใจเฮาแล้วเฮาต้องให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่ะเป็นจะได้ก็จะมันหรือบ่มันเฮาก็ให้กำลังใจแล้วก็ลุ้นๆไปนำกันเนาะเอาไปเลยพี่น้องเอ้ย
Oh, yeah.
อ๋อถูกแม่นับบ่แม่พี่น้องเอ้ยโอ้หลายหลายหลายพี่น้อง
หนึ่งโตสองโตสามโตสี่โตห้าโตหกโตเจ็ดโตแปดโตเก้าสิบ
อ่าหุ่นหนึ่งสองโอ้หลาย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 โอ้บ่คือบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยแม่
สิบเอ็ด
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสองโต
ป๊าดโถพุ่น โอ้ อุดมสมบูรณ์
สามสามโต
เพราะว่าเขต
ปาโตเป็นมากแท้
อ่าสหรัฐนี่เขาเจ้าจะออกล่าเป็นโอเคนี่อันนี้คือพระเอกเขาเด้อเออ
ฮีเจ้าก็แต่งเวียกมาจากนี้แหละ คน เดี๋ยวนี้มา
โอ้สูงเติบพี่น้องเอ้ยอืม
ทหาร ทหารกำหู
อืมอย่างงี้ก็เมื่อ
เป็นพรอก เฮ้ยตุดยืละยืมาตุด
เพราะอันนี้เป็นกกไม้ที่ว่าแถวเฮาพี่น้องเนาะนี่
ตุดตุดแทนยื เฮ้ยเอาก็มาตุดยืละ
อ๋อโถนะสูงสูง
ปากตุดยืมา
ก็บ่สูงปานใดพี่น้องเอ้ยอันนี้คือสภาพอากาศเขตอ่า
เออตุดลงเหอะ มากก็มาที่แหละ
สหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็พอดีมื้อนี้ฝนตกได้พี่น้องเอ้ยอู้ ก็โอเคมันมันกันแล้วพี่น้องเอ้ยก็
เดี๋ยวเราน้อยก็หักอม อมเทียมด้วย
ได้อยู่เนาะซำนี้เนาะนี่เป็นน้องหมดพี่น้องเอ้ย อ่า จากน้อยก็สิให้พี่อายเพิ่นเก็บเอาได้นี่นะเก็บเบิ่งว่าสิได้จักโตพี่น้องเอ้ยอ่ะเริ่มเก็บอ้ายเอ้ยอ่ะเก็บเก็บเออถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อืมอ่ะ อ่าโถบ่ล่มเลยพี่น้องพุ่น สุดยอดสุดยอดพุ่น แหน
ที่กำลังแรกครอก
่ โอ้ถือว่า
บริบนเสาเอโต
นี่ ของที่เฮาบ่ได้เอามาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าขึ้นยนต์บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ตัวแม่แต่เรา
อ่าเอาของพี่อายเพิ่นโอเคเนาะพุ่น
ตัดคนภาษาตู้หรือ
อู้หลายหลายหลาย ลองดูมีจักตัวพี่น้องเอ้ย พุ่น
โอ้ชอบ
อู้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
บ่ได้
โอ้หลายหลายหลายเนาะ
ไอ้คนนี้ไปนั่น
เออป้าโถ สุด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 เลย อ่ะยิงมาให้ก่อนก็ได้อ่ะเก็บเอาอืม อู้สุดยอดเลยคุณเนาะ อ่าโถเฮ็ดจังได๋กินพี่น้องเอ้ย
โคนนกโหอืม
พุ่น อาดเคยเห็นเสียดายไปอยู่เขต
วันนี้โอ้ย
มันดี
เฮาเด้พี่น้องเอ้ย
มันดีสามเป่า
เขตเฮานี่อู้พุ่น
เครื่อง
อาญะเลยพี่น้อง โอ้ ปาดสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยสุดยอด โอ้มันมานกันเลยพี่น้องมื้อนี้นะ
My goodness.
มานมานพี่น้องเอ้ยคุณ โอ้
See good hunter.
ยอดเสื้อพี่ไอ้ โอ้ปาโถ
โอ้บนบางก็ตามรวยกับบาร์บลา
ได้เป็นเป่าแล้วตินี่นะคุณ
We
โอ้ปีงกินพี่น้องเอ้ย
ใส่จะเมื่อยอมมึงกอกก็ได้ก็ได้เมื่อ
ซอยเฮ็ดนั่นกินลาบกินพี่น้องเอ้ย
ก็ได้มาสนาแงะ
สุดยอดสุดยอดโอ้ประเทศเขาไล่เนาะ
สำหรับเสื่องเยบูแล้วก็มันก็นี่ปลัก
ประเทศเฮานี่
make a video at the same time.
ยากๆเลยพี่น้องเอ้ยซอกแบบนี้นะพี่น้อง
โอเค